ยุคเสือสมิง นับถอยหลังไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมา พงไพรที่ลึกลับ ป่าใหญ่ที่แทบจะหาที่สิ้นสุดไม่ได้ เมื่อเราทำผิดกฎของป่า เรื่องจริง ระหว่างนายพรานผู้ล่า และผู้ถูกล่า กลับกลายต้องหันมาฆ่าผู้ล่า เรื่องเล่าหลังใหม่ หลังไมค์บันเทิงขอเสนอ พรานสิงห์ กับเสือสมิงแห่งทุ่งใหญ่นเรศวร พรานสิงห์ตั้งใจว่า จะไปนั่งห้างส่องสัตว์ก่อนจะเข้าป่า ได้สั่งกับเมียไว้ว่า ไม่ต้องไปตาม แต่วันนี้มีเหตุการณ์แปลกๆพรานสิงห์ออกจากบ้านไม่เท่าไร เมียของพรานสิงห์ ก็เดินตามมาส่งจนถึงชายป่า ทางเข้าป่าจะมีลำธารเล็กๆไหลผ่าน และโขดหินใหญ่น้อยอยู่ข้างลำธาร พรานสิงห์รู้สึกสังหรณ์ในใจลึกๆว่า วันนี้ทำไม เมียคิดยังไงถึงได้เดินตามมาส่ง แต่ก็ไม่เอะใจอะไร เมียมาส่งก็ดี พอมาถึงลำธาร พรานสิงห์ก็รีบเดินเข้าป่า พร้อมกับตะโกนบอกกับเมียว่าให้รีบกลับบ้าน มันเป็นอันตราย เมียแกก็ตอบว่าจะรีบกลับขอหาหน่อไม้ไปแกงสักหน่อยก่อน แล้วจึงจะกลับพอสิ้นเสียงยายสาพูดจบพรานสิงห์ก็เดินเข้าป่า เพื่อจะไปหาสัตว์อย่างที่เคยทำทุกวัน วันนั้นขณะที่กำลังจะเดินไปโป่ง ในใจพรานสิงห์ก็รู้สึกเหมือนว่า ระแวง พะวง ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว รู้สึกใจหาย เป็นห่วงอะไรอยู่เนืองๆอยากกลับแต่บ้าน ล่าสัตว์ก็ไม่ได้เลย ทำให้ไม่มีอารมณ์จะล่าสัตว์อีกต่อไป ก็เลยตัดสินใจจะกลับบ้าน พอจะลงจากห้าง สายตาของพรานสิงห์ก็เหลือบไปเห็น สมเสร็จลงมาที่โป่งกลางวันแสกๆทำให้พรานสิงห์ยิ่งใจไม่ดีเข้าไปใหญ่เป็นเวลายังไม่ทันจะเย็นมากนัก สักพักพรานสิงห์ก็เดินมาถึงชายป่าทางออก เมื่อมาถึงลำธารก็แปลกใจที่ยังเห็นยายสานั่งหันหลัง เหมือนกำลังนั่งเล่นน้ำอยู่บนก้อนหินที่อยู่ริมฝั่ง แกก็นึกในใจว่าทำไมป่านนี้ยังไม่กลับอีก มันอันตราย และนี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วด้วย ทำไมยังไม่กลับบ้าน พรานสิงห์จึงเดินไปหายายสา กะว่าจะบ่นซะหน่อยพอแกเดินไปถึง แกก็เอามือจับที่ไหล่ของยายสา แต่ยังไม่ทันที่จะได้พูดอะไรยายสาก็หันหน้ามา แต่สิ่งที่พรานสิงห์เห็นมันไม่ใช่ใบหน้าของยายสา ใบหน้านั้นเริ่มแปรเปลี่ยนจากคนกลายเป็นหน้าที่ยับยุยี่ แล้วกระโจนใส่แกตะปบที่แขนทั้งสองข้างของพรานสิงห์ ด้วยความตกใจพรานสิงห์ทำอะไรไม่ถูกพรานสิงห์พยายามหันปลายกระบอกปืนมาที่สัตว์ร้ายนั้น เสียงปืนดังขึ้น ทำได้เพียงแค่สร้างความตกใจให้มัน แล้วมันก็กระโจนหายเข้าไปในป่า พรานสิงห์พยายามรวบรวมสติ สิ่งที่เห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ แต่สิ่งที่ทำให้แกช็อกยิ่งกว่าก็คือ เมื่อเหลือบไปเห็นร่างของยายสา นอนจมกองเลือดอยู่ข้างลำธารหลังก้อนหินใหญ่ ที่เห็นยายสานั่งอยู่เมื่อเช้าตอนมาส่ง ร่างของยายสาที่เต็มไปด้วยบาดแผลฉกรรจ์ และไร้วิญญาณ พรานสิงห์แกตกใจ ยืนนิ่งความรู้สึกแน่นจุกอกคับแค้นมันประดังเข้ามาในหัวใจของแก จนสักพัก พรานสิงห์อุ้มร่างของเมียแก ในตอนนั้น พรานสิงห์ไม่มีความรู้สึก จะร้องไห้แต่น้ำตามันกลับไหลออกมา แผลที่แขน ที่โดนเจ้าสิ่งนั้นกระโจนใส่ ยังรู้สึกเจ็บ แกเดินไปเรื่อยๆรู้สึกตัวอีกทีก็เริ่มมืด ชาวบ้านเห็นว่าแกอุ้มอะไรมา ต่างก็วิ่งเข้ามาถามกันอย่างอุตลุด เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นยายสาไปโดนอะไรมาหรือสิง ตอนนี้แกมึนงงไปหมด ไม่รู้จะทำยังไง ได้แต่คิดในใจว่า จะต้องตามไปฆ่ามัน ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรก็ตาม ที่ฆ่าเมียแก เมื่อพรานสิงห์เริ่มตั้งสติได้แล้ว ก็เริ่มเล่าสิ่งที่เห็น ให้คนในหมู่บ้านฟัง ซึ่งสรุปกันได้ว่า น่าจะเป็นเสือสมิง ตอนนี้ตัวแกเองรู้สึกโกรธจัด อยากตามไปฆ่าเสือสมิงตัวนี้ให้ได้ แกเข้าบ้าน เอาอาวุธล่าสัตว์ทุกอย่างที่แกมี เพื่อที่จะไปล่าเสือสมิงคืนนี้ พอแกเตรียมตัวเสร็จ แกก็ไปชวนเพื่อนๆพรานในหมู่บ้าน เพื่อให้ไปช่วยกันล่าเสือ รวบรวมกันได้ประมาณ ห้าถึงหก คน พวกผู้หญิงในหมู่บ้านต่างก็พากันห้ามไม่ให้เข้าป่าในเวลานี้ มันดึกแล้ว อย่าออกไปกันเลย มันอันตราย คอยไปตอนกลางวันมันจะดีกว่า กลางคืนมันมองไม่เห็นแต่พรานสิงห์ก็บอกว่า ข้าต้องตามไปฆ่ามันตอนนี้ มันยังหนีไปไม่ไกล ยังตามรอยมันได้อยู่ พรุ่งนี้ไม่ทันแน่ เมื่อเก็บข้าวของกันเสร็จก็ออกเดินทางทันที จุดตะเกียงแก๊สหรือคนภาคกลางเรียกกันว่า ตะเกียงส่องกบที่เอาถ่านหินเป็นก้อนใส่น้ำใส่ในถังเล็กๆแล้วจุดไฟที่หัว เพื่อส่องแสงสว่าง พอทุกคนออกเดินทาง มุ่งหน้าไปยังลำธารทางเข้าป่า พอเดินมาถึงลำธาร ก็เดินไปสำรวจร่องรอย ของเจ้าเสือตัวนั้น ปรากฏว่า เห็นรอยเท้าเดินเข้าไปในป่าลึก ทุกคนก็เดินตามรอยกันไป ยิ่งเดินก็ยิ่งลึกเข้าไปเรื่อยๆป่าเงียบสนิท ไม่มีเสียงร้องของสัตว์ใดๆพรานอาวุโสพูดขึ้นว่า ท่าไม่ค่อยจะดีแล้ว มันเงียบผิดปกติ แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในย่าม หยิบลูกกระสุน ส่งให้พรานทุกๆคนคนละกำมือแล้วบอกให้ทุกคนใช้กระสุนนี้ยิง ถ้าหากเจอกับเสือตัวนั้นเข้า ทุกคนก็รับคำ ใส่กระสุนเตรียมพร้อม พรานทุกคน แกะรอยกันไปสักพัก เริ่มเห็นอะไรบางอย่าง ทุกคนก็หยุดเดิน มองดูกันอย่างแน่นิ่ง ว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้านั้น คือร่างของผู้หญิงคนหนึ่ง ยายสา แกหันมายิ้ม แล้วก็เรียกชื่อพรานสิงห์ซ้ำๆ
พี่สิงห์จ๊ะ พี่สิงห์จ๋า พี่สิงห์จำฉันไม่ได้เหรอจ๊ะพี่สิงห์
พรานอาวุโสก็พูดว่ายิงมันเดี๋ยวนี้ มันไม่ใช่คนทุกคนก็ลั่นไกลปืนทันที ป่าทั้งป่าได้ยินแต่เสียงปืน ส่วนร่างของหญิงสาว ก็กลายเป็นร่างของเสือตัวใหญ่ วิ่งกระโจน เข้าไปข้างหลังต้นไม้ พรานสิงห์เห็นดังนั้นจึงวิ่งตามไปพร้อมกับไล่ยิงไปด้วย พรานอาวุโสก็ตะโกนบอกว่าอย่าตามไปคนเดียวมันมาเพื่อล่อให้พวกเราแตกกลุ่มกันตอนนี้พรานสิงห์ไม่ฟังใครแล้วในใจคิดอย่างเดียวว่า จะต้องฆ่ามันให้ได้พรานอาวุโสก็ให้พรานอีกคนหนึ่งวิ่งตามไป ย้ำส่งท้ายว่า อย่าอยู่คนเดียวเด็ดขาดเกาะกลุ่มกันเอาไว้ ไล่ตามมาสักพักเสือตัวนั้นก็หายไปหันไปมองเพื่อนที่ตามมาก็หายไปด้วย พรานสิงห์เดินไปเดินมาแถวนั้นสักพักหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงปืนทางด้านหลัง จึงรีบวิ่งตามเสียงปืนนั่นไป เสียงปืนเริ่มเงียบ พรานสิงห์ก็วิ่งมาถึงจุดนั้นเห็นเพื่อนคนหนึ่งกำลังนอนจมกองเลือดอยู่ ตามลำตัวมีแต่แผลรอยโดนข่วนลึกเลือดไหลท่วมเต็มตัวปากก็ร้องว่าเจ็บแล้วก็ชี้ไปทางซ้ายมือบอกว่าเสือมันลากเพื่อนอีกคนไปด้วยพรานสิงห์บอกให้เพื่อนรออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วแกก็วิ่งไปตามทาง ที่เพื่อนชี้ พรานสิงห์เดินตามรอยเลือดไปเรื่อยๆมันไปหยุดอยู่ตรงต้นไม้ต้นหนึ่ง พลันก็ได้ยินเสียงเบาๆร้องให้ช่วยเหลือ พรานสิงห์ค่อยๆเดินไปที่หลังต้นไม้ เห็นเสือตัวนั้นกำลังฉีกร่างของเพื่อนอยู่แกไม่รอช้าคว้าปืนยิงใส่เสือตัวนั้นเต็มๆแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือเสียงกรีดร้องของผู้หญิง เหมือนกำลังเจ็บปวดทรมาน เสียงนั่นมันดังไปทั่วทั้งป่า เป็นเสียงที่โหยหวน จนชวนขนลุกขนพองทั้งตัว ตอนนี้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าของพรานสิงห์นั้นไม่ใช่เสือ แต่ดันกลายร่างเป็นเด็กผู้หญิง นอนชักดิ้นชักงอ ร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วค่อยๆคลานมาตามพื้นดิน พร้อมกับพูดว่า อย่าทำหนูเลย อย่าทำหนูเลย ปล่อยหนูไปเถอะ ปล่อยหนูไปเถอะหนูเจ็บ พูดหลายรอบ ซ้ำไปซ้ำมา พรานสิงห์ไม่รอช้า รู้แล้วว่ามันไม่ใช่คน ยัดกระสุนเข้ารังเพลิง เตรียมที่จะยิงซ้ำอีกครั้ง คราวนี้เด็กคนนั้น เห็นพรานสิงห์เล็งปืนพร้อมยิง จากเสียงเด็กก็กลายเป็นเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดเสียงหยาบๆว่า เอ็งอยากตายนักใช่ไหม ข้าจะเอาเอ็งไป เหมือนเมียของเอ็ง แล้วกระโจนพรวดใส่พรานสิงห์ เมื่อพรานสิงห์ เห็นคนกลายเป็นร่างเสือแล้วกระโจนเข้ามา จึงยิงสวนทันทีด้วยความตกใจกระสุนจึงพลาดเป้าไปโดนเข้าหน้าขาของเสือตัวนั้นแทน พรานสิงห์คิดในใจว่าแย่ละใส่กระสุนไม่ทันแน่เจ้าเสือพุ่งตรงมาอยู่ตรงหน้าพรานสิงห์รีบยกมือขึ้นป้องหน้าทันทีจนโดนกัดเสียเต็มเต็มแขนแล้วฉีกเอาเนื้อออกไปก้อนหนึ่งส่วนแขนอีกข้างโดนควันจนแหกพรานสิงห์ล้มลงในใจคิดว่า ตนเองต้องตายแน่ๆในตอนนั้นต้องไม่รอดแน่นอนเมื่อล้มลง เสือตัวนั้น พุ่งเข้ากัดฉีกใบหน้าจนลูกตาข้างหนึ่ง หลุดเข้าไปในปากของเสือตัวนั้นเลือดท่วมตัวตามัวคิดว่าไม่รอดแน่นอนแล้วจึงคิดถึงพ่อถึงแม่ด้วยความไม่อยากตาย สติ และแรงเฮือกสุดท้าย คว้ามีดหมอที่เอวพรานสิงห์ใช้มีดหมอ จ้วงแทงไปที่คอเสือตัวนั้นทันทีแทงเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเสือตัวนั้นแน่นิ่ง และหยุดหายใจ พรานสิงห์ค่อยๆยันตัวลุกขึ้น พรานสิงห์กับเพื่อน เดินออกมาจากจุดเกิดเหตุตรงนั้น จนไปเจอ กลุ่มเพื่อนที่มาด้วยกัน พร้อมเลือดเต็มตัว กลุ่มเพื่อนที่เห็น ต่างก็พากันยืนอึ้งกันสักพัก แล้วก็พากันออกจากป่า รุ่งเช้า พรานหนุ่มในหมู่บ้านและชาวบ้านบางส่วน ก็พากันเข้ามาในป่าเพื่อมานำศพของพรานที่ตายเมื่อคืนกลับมายังหมู่บ้าน พอไปถึงที่เกิดเหตุ กำลังจะนำศพกลับ ก็มีเสียงตะโกนขึ้นว่า ทุกคนทุกคนมาดูทางนี้เร็ว ร่างของเสือตัวใหญ่ ที่นอนตายอยู่ บัดนี้ กลายเป็นร่างของผู้หญิงแก่คนหนึ่ง ซึ่งไม่มีใครรู้จัก ว่าเป็นใครมาจากไหน กลุ่มพวกพราน ที่เข้าไปล่าเสือเมื่อคืน ต่างก็พูดเป็นเสียงแข็งว่า ก่อนเดินออกจากป่า ยังเห็นเป็นเสือตัวใหญ่ นอนจมกองเลือดอยู่เลย จากการที่คนแก่ๆ และพวกผู้ใหญ่พูดกัน คิดว่า น่าจะเป็นพวกเล่นของ จนของเข้าตัว หรืออาจจะเป็นร่างของผู้หญิง ที่เคยถูกเสือตัวนี้ฆ่าตาย และกลับมาเข้าสิงในร่างของเสือ จากเหตุการณ์นั้น พรานสิงห์ได้เสียแขน และลูกตาไปอย่างละข้าง เสียภรรยา และเสียเพื่อนไปอีกหนึ่งคนณทุ่งใหญ่นเรศวรแห่งนี้